Can't call me artist, can't call me idol. 아니 못한
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับก็ พบกับ Kruron อีกครั้งนะครับในวิชาพละศึกษานะครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการวิ่งระยะไกลนะครับ ไปดูเนื้อหากันเลย ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับ การวิ่งระยะไกลก่อนนะครับว่ามันคืออะไร การวิ่งระยะไกลในส่วนของกรีฑานะครับจะเป็นการแข่งขันระยะทางตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ คุณสมบัติของนักวิ่งจะเป็น คนที่ รูปร่างค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าน้ำหนักนะครับ ตรงนี้จะไม่มากนะครับอาจจะถึงผอมเลยก็ได้เพราะว่า ถ้าเราดูในการแข่งขันนะครับคนที่วิ่งอาจจะไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับมีกล้ามเนื้อที่มากเหมือนคน ที่วิ่งระยะหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะครับ แต่คนพวกนี้จะใช้ ในส่วนของ ระบบหายใจนะครับระบบ การหายใจที่ เอ่อค่อนข้างมากกว่า พวกที่วิ่ง หนึ่งร้อยเมตรนะครับ มาดูทักษะการวิ่งระยะไกลนะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ รูปร่างค่อนข้างสูงน้ำหนักปานกลางนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญในการวิ่งก็คือ จังหวะในการวิ่งตรงนี้ นักกีฬาจะต้องรักษาในช่วงของการก้าวนะครับก้าวแต่ละก้าวต้องสม่ำเสมอแล้วก็ ไม่สั้นจนเกินไปแล้วก็ ไม่ยาวจนเกินไปนะครับแต่ว่า ถ้ายาวมันก็จะดีกว่าช่วงที่สั้นนะครับแต่ว่า พยายามรักษานะครับความสม่ำเสมอของก้าวไว้แล้วก็ การวิ่งนะครับถ้า เป็นระยะสั้นนะครับจะวิ่งด้วยปลายเท้าแต่ว่าพอเป็นระยะไกลนะครับเราจะวิ่งด้วยอ่าเต็มฝ่าเท้านะครับ แล้วก็ ไม่ปล่อยให้คู่แข่งนะครับวิ่งนำหน้ามากจนเกินไปนะครับอย่างน้อยๆก็คือสัก สามสิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ นี่แล้วก็การวิ่งระยะไกลนะครับมันก็ประกอบไปด้วย ที่ เราสามารถพบเห็นได้บ่อยๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรกับ สามพัน เมตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับที่สูงขึ้นระดับทีมชาติอะไรอย่างนี้ก็จะเป็น มี หนึ่งหมื่น เมตรเข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ มาดูการออกสตาร์ทของ การวิ่งระยะไกลนะครับ มันจะต่างกับการวิ่งระยะสั้นนะครับการออกสตาร์ท จะใช้การออกสตาร์ทเหมือนคล้ายๆกันนะครับกับการวิ่งระยะสั้นก็ได้แต่ว่า ส่วนมากแล้วนะครับ อาจจะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมักใช้การออกสตาร์ทในท่ายืนนะครับ อย่างท่านี้เลยนะครับเขาจะไม่นั่งเข้าที่เหมือน ระยะสั้นนะครับในรูปด้านล่าง เขาจะยืนแล้วก็อีดลำตัวไปด้านหน้านะครับประมาณนี้ แล้วก็ช่วงแรกนะครับก็จะเป็นก้าวที่สั้นๆเหมือนกันนะครับแล้วก็จะค่อยๆยาวขึ้น ตามลำดับแล้วก็รักษาความสม่ำเสมอของก้าวไว้นะครับ มาดูท่าในการวิ่งนะครับ การวิ่งในลักษณะเต็มฝีเท้านะครับแล้วก็ใช้กำลังให้น้อยที่สุดเพราะว่าระยะทางมันไกลนะครับถ้าเราใช้กำลังมากตรงนี้เราจะหมดก่อนที่จะถึงเส้นชัยนะครับ แล้วก็การเกร็งแขนนะครับก็พยายามให้มันผ่อนคลายนะครับให้มันเหนื่อยน้อยที่สุดพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นช่วงของเท้าที่ลงก็คือลงเต็มฝ่าเท้าครับ แล้วก็ ระยะห่างของเท้าของก้าวนะครับก็ให้พอเหมาะกับตัวเองนะครับ ไม่สั้นจนเกินไปนะครับ การเข้าเส้นชัยนะครับตรงนี้ เมื่อเหลือระยะประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เราจะ ทำการเร่งฝีเท้าขึ้นมานะครับแต่ว่า จะไม่เหมือนระยะสั้นนะครับระยะสั้นมันจะสปีดไปเลยแต่ระยะไกลแค่เร่งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ ความเร็วของเรานะเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะ เข้าเส้นชัยให้ ผู้ที่อยู่ด้านหลังตามไม่ทันหรือว่า คนที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับเพื่อที่จะตามเพื่อนให้ทันตรงนี้ อ่า จบลงไปแล้วสำหรับการวิ่งระยะไกลเป็นเนื้อหาสั้นๆนะครับ มีคำถามห้าข้อนะครับให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมชื่อนะครับแล้วก็ห้าข้อนี้ตอบให้ครบทุกข้อนะครับ ไม่ได้ยากคำตอบอยู่ที่ อ่าสไลด์ด้านหน้าเมื่อกี้ทั้งหมดแล้วนะครับครูได้สอนไปหมดแล้ว สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ